กูเดินวนไปเอามึงแดกกู ตามอยู่ครับวิ่งเร็วมากเลยอะ ผมเลยเป็นกระเป๋าเดินโซก แดกกูภาพกูลายหมดแล้วภาพกูลายหมดแล้วจอกูลายหมดแล้วกูเดินวนครับกูจำได้เลยจุดนี้มึงแดกกูแล้ว เชี่ยกูไม่เล่นแล้วซ่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ Banker Caster กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม 1916 ซึ่งเป็นเกมที่นัก cast ทุกคนก็ cast กันมาแล้วผมก็จะมา cast ให้ดูกันบ้าง ทุกคนอาจจะรู้กันอีกในชื่อก็คือเกมกระเป๋าเดินศพหรือจิ้งเหลนยักษ์นั่นเองก็ไปกันเลย ก็กดมาตรงไหนเล่นตรงไหนเนี่ย ตรงนี้วะ เล่นตรงไหนวะ อ๋อสตาร์ทโอเค เปิดฉากมาก็จะเจอมือ เอ้า เห็นห้างไหมครับเมื่อกี้มีใครเอา จิ้งเหลนยักษ์มาปล่อยหรือเปล่า ก็คุณภาพภาพก็อ่อนใช้ได้แล้ว นี่อะไรวะ ใครมากินนั่งกินมาม่าแถวนี้วะ ก็ ใครมาเปิดคอนเสิร์ตแถวนี้ได้ยินเสียงกรี๊ดไหมครับ อ้าวเสียงปืนเสียงปืน เฮ้ยนั่นมันเฮ้ย เมื่อกี้อะไรผ่านไปอ่ะ คือว่าริวสัมผัสได้ถึงพลังงานที่แรงมากครับแถวนี้ครับณจุดนี้ครับ ริวสัมผัสได้ถึงพลังงานที่แรงมากจริงๆเลยนะครับ เฮ้ยนี่มัน อดไม่จอร์จโอ้ไม่ จอร์จซาร่ามาแล้วซาร่าโทษซาร่าช่วยไว้ช่วยจอร์จไว้ไม่ทัน ขอแคนหน่อย ขอแคนหน่อย ขอแคนมาเอสโยน โอเคเก็บ ซ้ายมีซ้ายมี ข้างในดีครับ เริ่มเสียวแล้ว ข้างในดีก็เดินทางซ้ายไป เฮ้ย โยนโยนแล้วโยนแล้วก็วิ่งดิครับอยู่ทำไมโยนแล้ววิ่งเคี้ยวิ่งวิ่งหักขวาหักขวาติดติดติดหักขวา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 ติดขวาแล้วหักขวาวิ่งวิ่งวิ่งสับวิ่งวิ่งเหนื่อยอีกเอา วิ่งดิเฮียวิ่งวิ่งโอ้โหเหนื่อยตายแล้วตายแล้วตายแล้ววิ่งดูวิ่งหักขวาหักขวาเห็นปะกูหักขวา ขวาวิ่งต่ออู้ตัวเฮียอะไร กูวิ่งตามตู้เลยเอา วิ่งวิ่งกูหักขวาทีเข้าไปกูเจอทางตันกูวิ่งต่อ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 ไปวิ่งต่อวิ่ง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  ไอสัตว์เจอกระเป๋าเดือโซก วิ่งวิ่งรอดแล้ว จุดนี้ เดือดแดกกูรอด อ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้รับแล้วจุดนี้ แบบนี้กระสุนเก็บแซะ เก็บดีเก็บแซะ รอยฟังบอง เอาออกมาใช้ไงวะเนี่ย กดตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเอาออกมาใช้กดตัวที่อะไร เก็บปืนมาแล้ว เรามาเทคเลยดีกว่า มีลูกกระสุนใช่ไหมลูกกระสุน เฮ้ยมีลูกกระสุนนี่ว่ะ ก็โอเค เมื่อกี้ใช้มีปูอยู่ตัวหนึ่งใช้ไงวะ เมื่อกี้เป็นปูแสงครับที่เราเก็บมานี่ก็ ใช้ไม่เป็นก็ มันยังอยู่ด้านหน้าครับดูครับเดินไปแล้ว ยิงคู่แม่ง ก็จะทำใจก่อนออกไปนั่นเอง ออกมาแล้วนั่นเอง เฮ้ยเที่ยอะไรเนี่ย อะไรวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โซ่ เก็บครับ ได้อะไรมาจัดไปได้มือมา มือหรือตีนมาเนี่ย โหเล็บไม่เคยตัด เจออีกแล้วกูหักขวาวิ่ง หักซ้าย หักขวาหักขวากูวิ่งทางนี้กูวิ่งมั่วแล้วตอนนี้กูวิ่งมั่วแล้วติดสัตว์ชิบหายแล้ว เฮ้ยเหี้ย อุ้ยแดกกูแดกแดกแดกกูแล้ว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 ข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มีหักขวาหักขวาหักขวาไปแล้วหักขวาไปแล้ว ขวาหักขวาขวาตัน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 ทางไหนหักซ้าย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 ตันตายแล้วตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยปล่อยกูเถอะยังตามมาข้างหลัง ยิง ยิง ยิงแม่งไม่โดนด้วยเอาตายแล้ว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  ฟาด โอ้โห โอ้โหเริ่มใหม่เลยอะ อันนี้กูไม่กลัวละ ไม่เคยยันนะครับตอนนี้ครับ จำอย่างเดียว จำเอาบึดจำบึดบึดจำบึด เจอกระป๋องมาม่าโง่ๆสองกระป๋องเหมือนเดิมครับไป ไปต่อไปไปเดี๋ยวซ้ายข้างเป้าเจอจอร์ดนั่งอยู่ จอร์ดซาร่าเข้าคาหน่อย ไป โอเค ถ้าเราเนี่ยก็เจอเดี๋ยวส่งโง่อยู่ก็โยนไปแล้วก็วิ่งซะครับ แล้วหักขวาตาม step ไปเป็น step ไปหักขวาเอาแล้วก็จะ stamina ก็จะมาหมดตรงนี้ แต่เราก็ต้องเดินไปช้าแล้วก็วิ่งอีกทีได้ตรงนี้ครับ ช่ำชองแล้วหักขวาอีกทีครับก็จะเจอ อีแล้วเขาโง่ๆนั่นอยู่ก็ตรงไปเลยครับ จากนั้นก็วิ่งตามตู้กันไป ก็วิ่งไปเรื่อยก็จะเจอทางออกเจอปะวะไม่เจอ ก็เจอสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าทางออกนั่นเอง มันกูวนไงไม่รู้วะ โอเคก็ไปแล้ว สิ่งเล็กๆก็ได้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารองเท้าบูทมาลึกตีนด้วยคาตีนแล้วกูวิ่งเปล่าแล้ว จุดนี้อุ้ยตายตายตายแล้วตายแล้ววิ่งครับวิ่ง โอ้ไม่ทัน เหือน็อก เมื่อกี้มันเป็นน้ำกรดเหรอครับหรือว่าอะไร ต้องทำยังไง ช่างเถอะ เดี๋ยวรู้เองก็ มาเล่นกันต่อครับ ก็เจอกระป๋องมาเช่นเดิมจะพูดซ้ำทำเหี้ยอะไรแบบเนี้ย จอร์จครับซาร่าก็ขอรบกวนเอาข้าวจอร์จไปอีกรอบนะครับ มึงเอามาแค่รองเท้าเนี่ยนะ เพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวเศร้าแดกรองเท้านั่นเองครับ ไม่ได้แดกแล้วครับตอนนี้ครับ ชินแล้ว หักขวาตามสเต็ปครับ แล้วก็เต็มหน้าก็จะหมดไม่หมด ในต่อนะกูหักขวา ไปเรื่อยครับ เข้าช่องนี้ อุ้ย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 แดกกูแดกกูอุ้ยอุ้ยแดกกูโอ้รอดโอ้ยสัตว์ โถโถแน่จริงก็มาแดกกูดิโถ โถไอ้จิ้งเหลนยักษ์เอ้ย ขอซื้อหน่อย เปิดกูเก็บหมดอะตอนนี้ครับ ลูกศูนย์ลูกศูนย์เก็บเกลี้ยง แผนที่หน่อยแผนที่มึงเขียนเฮียอะไรมันกูดูไม่รู้เรื่องเลยอะ เหมือนเด็กมาวาดอะ ตอนนี้กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ตรงไม่รู้ช่างแม่ง ไปยังไปยัง ไปแล้วใช่ไหม ไปเลยว่า อุ้ยอะไรวะ หินตกตามสเต็ป ภาพก็จะงงๆเจอขา นั่งกุมเข่าตายเลย น่าสงสารจุง เจอไอ้มึงโง่ๆไปกันนึง เฮ้ยสัตว์เอ้ยวิ่ง หักขวาขวาหักขวาทางตันหักซ้ายอีกรอบ ซ้ายเจอที่นี่กูหักกลับ ไปแล้วครับไปแล้ว อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ยกดอ่านดิ อ๋อไม่รู้เรื่อง อะไรไม่รู้เฮียมากเอ้ยเฮียเอ้ย ชิปโป้งแล้ว กูเดินวนไปต้องแดกกู ตามอยู่ครับวิ่งเร็วมากเลยอะ สมเลยเป็นกระเป๋าเดินโซก ที่แรกกูพับกูลายหมดแล้วพับกูลายหมดแล้วจอกูลายหมดแล้วกูเดินวนครับกูจำได้เลยจุดนี้แดกกูแล้ว เฮียกูไม่เล่นแล้วซ่า